ยินดีต้อนรับกลับมาที่กูรู Vehicle Thailand ช่องที่เราจะพาคุณไปพบกับข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ที่กำลังเปลี่ยนแปลงอนาคตขององค์การขับขี่ วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้า SUV ที่น่าตื่นเต้นที่สุดในตลาดนั่นก็คือ ZEEKR 7X รถที่ผสมผสานการออกแบบล้ำสมัยเทคโนโลยีล้ำหน้าและความเป็นประโยชน์ใช้สอยสำหรับชีวิตประจำวัน รีวิวนี้เราจะพาคุณไปดูกันว่ามีอะไรที่ทำให้ ZEEKR 7X แตกต่าง และทำไมมันอาจจะกลายเป็นรถยนต์ไฟฟ้าคันต่อไปที่หลายคนในประเทศไทยและทั่วโลกต้องจับตามอง เริ่มจากดีไซน์ภายนอก ZEEKR 7X มาพร้อมรูปลักษณ์ที่โดดเด่นและทันสมัยตั้งแต่แรกเห็น เส้นสายของตัวรถถูกออกแบบให้โฉบเฉี่ยวและลู่ลมทำให้ดูหรูหราและมีความสปอร์ตไปพร้อมกัน ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบคมกระจังหน้าแบบปิดที่บ่งบอกความเป็นรถไฟฟ้าได้ชัดเจน เส้นสายด้านข้างต่อเนื่องไปถึงด้านท้ายด้วยหลังคาทรงคูเป้เพิ่มความสปอร์ตโดยไม่เสียความกว้างขวางของ SUV รายละเอียดเล็กๆ อย่างมือจับประตูแบบซ่อน ขอบประตูเรียบ และล้ออัลลอยขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มความหรูหรา รถคันนี้ไม่เพียงแต่ขับดีแต่ยังสร้างความโดดเด่นทุกครั้งที่ปรากฏบนถนน เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ถึงความกว้างขวาง โปร่งสบายและความล้ำสมัยหลังคากระจกพาโนรามา และการออกแบบภายในแบบมินิมอลช่วยให้ห้องโดยสารดูทันสมัย วัสดุที่ใช้ตกแต่งมีคุณภาพสูงสัมผัสหรูหราและทนทานต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน ไฮไลท์สำคัญคือหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ ความละเอียดสูงที่รวมทุกฟังก์ชันทั้งระบบนำทาง ความบันเทิงและการควบคุมรถไว้ในจอเดียวด้านหลังพวงมาลัยเป็นหน้าจอดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงข้อมูลการขับขี่ได้อย่างครบถ้วน เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ หุ้มด้วยวัสดุพรีเมียม และสามารถปรับได้หลายรูปแบบเพื่อความสบายสูงสุด ผู้โดยสารตอนหลังก็ยังมีพื้นที่กว้างขวาง พร้อมช่องเก็บของอเนกประสงค์ทำให้เหมาะทั้งสำหรับครอบครัวและการเดินทางไกล ด้านสมรรถนะ ZEEKR 7X ไม่ได้มีดีแค่หน้าตาแต่ยังสร้างประสบการณ์การขับขี่ที่ยอดเยี่ยม ด้วยแพลตฟอร์ม Z ของ Geely ที่ออกแบบมาเพื่อรถไฟฟ้าโดยเฉพาะ รองรับทั้งรุ่นขับเคลื่อนล้อหลังและรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ ให้กำลังขับเคลื่อนที่แรงทันใจ การเร่งแซงมั่นใจและการควบคุมที่นุ่มนวลมอเตอร์ไฟฟ้าให้แรงบิดทันทีทำให้การขับสนุกและคล่องตัว ระบบกันสะเทือนช่วยเพิ่มความมั่นคงแม้บนถนนที่ท้าทาย ระยะทางวิ่งต่อการชาร์จหนึ่งครั้งถือว่าแข่งขันได้ และยังรองรับการชาร์จเร็วเพื่อลดเวลาในการรอคอย อีกทั้งยังมีระบบเบรกแบบ Regenerative ที่ช่วยชาร์จพลังงานกลับและทำให้การขับในเมืองสะดวกสบายมากขึ้น เทคโนโลยีและระบบความปลอดภัยก็เป็นหัวใจสำคัญของ ZEEKR 7X เช่นกันมาพร้อมระบบช่วยขับขั้นสูงเช่น Adaptive Cruise Control ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติและระบบช่วยจอดอัจฉริยะทำให้การขับขี่ปลอดภัยและง่ายขึ้น ระบบ Infotainment รองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบ OTA ทำให้รถฉลาดขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่ต้องไปศูนย์บริการการเชื่อมต่อก็ครบครันทั้งการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนไร้สาย ระบบเสียงคุณภาพสูงและช่องชาร์จ USB-C หลายตำแหน่งระบบสั่งงานด้วยเสียงก็ช่วยให้ผู้ขับควบคุมฟังก์ชันหลักได้สะดวกโดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัย สิ่งที่ทำให้ ZEEKR 7X แตกต่างจากคู่แข่งคือการรวมเอาความหรูหรา เทคโนโลยีและความเป็นประโยชน์ในรถ SUV ไฟฟ้าคันเดียวหลายแบรนด์อาจเน้นที่สมรรถนะหรือความสบายเพียงด้านเดียว แต่ ZEEKR สามารถสร้างสมดุลได้ทั้งสองด้าน ดีไซน์เทียบชั้นรถยุโรปห้องโดยสารล้ำสมัยและสมรรถนะที่ให้ความตื่นเต้นแบบรถไฟฟ้าแท้จริง นอกจากนี้ยังมีการรับประกันและบริการหลังการขายที่แข็งแรง เพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ใช้ สรุปแล้ว ZEEKR 7X ไม่ใช่แค่รถ SUV ไฟฟ้าใหม่แต่เป็นการโชว์วิสัยทัศน์แห่งอนาคตขององค์การขับขี่สำหรับคนไทยที่กำลังมองหารถที่ผสมผสานสไตล์ล้ำสมัยเข้ากับการใช้งานจริง รถคันนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ควรจับตามอง ตั้งแต่ดีไซน์โดดเด่นเทคโนโลยีอัจฉริยะไปจนถึงสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม ZEEKR 7X พิสูจน์ให้เห็นว่ารถไฟฟ้าไม่ใช่แค่เรื่องความยั่งยืน แต่ยังยกระดับประสบการณ์การขับขี่ไปอีกขั้น นี่คือกูรู Vehicle Thailand กับรีวิวเจาะลึก ZEEKR 7X หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆเกี่ยวกับรถยนต์ที่กำลังเปลี่ยนอนาคตของการเดินทาง